bớt, mọi người cứu hỏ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 i cứu โอ้ยไทไก่ปนุ่มๆใส่รถเนาะไกลใกล้ด้อ้ยาตัวใหญ่อยู่ไดละโอ้ขึ้นสตัวใหญ่ใหญ่

กุ้งอันกุ้งนำข้นนั่นคือตัวเนี้ยเดินเนาะน่อยู่แล้วเนาะนี่นำุตันอเนี่ตั้บอกงี้เ่ยไปดไปึเนี่ยเนาะไปเถะพุทธาจีนี่เด้อัๆอมบนาดเาไม่นองนี่มาดูนี่ไนุมะจาเห็น่ราบ